สวัสดีค่ะ อยู่กับทรัพย์เจริญประดับยนต์นะคะ และลูกค้า Isuzu MU-X 2025 นะคะ หน้าจอตัวใหม่เนาะก็เหมือนเดิมนะคะ มีพวก Android Auto Apple CarPlay มานะคะ วิทยุ MP3 มานะคะ แต่ก็ไม่มีฟังก์ชันให้ดู YouTube TV เนาะลูกค้าใช้งานรถเยอะนะคะ อยากมีความบันเทิงไว้ดูแก้เหงานะคะ ก็เข้ามาติดตั้งตัว CarPlay นะคะ แค่เสียบอุปกรณ์เข้ากับช่องรับสัญญาณก็ใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรม 8 ROM 128 CPU 8 Core 2.0 ใส่ซิมได้นะคะ แล้วก็มีรับประกันให้ 1 ปีด้วย การใช้งานก็จะคล้ายๆกับจอ Android เลยนะคะ ก็คือจะมีแอปต่างๆ มาให้เล่น แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมเองได้ใน Play Store นะคะ ส่วนความแตกต่างของราคาตามท้องตลาดก็อยู่ที่สเปคของตัวกล่องด้วยนะคะ แล้วก็พวกแบรนด์นะคะ ก็แล้วแต่ว่าร้านไหนจะขายสเปคไหนเนาะ
สงสัยว่าเวลาบ้านน้ำท่วมเงินเยียวยามาล่วงหน้าเป็นบ้านเช่าใครจะได้เงินกันแน่
อยากเล่นแอปไหนนะคะ ก็สามารถกดขึ้นมาเล่นได้เลยนะคะ YouTube TV Netflix นะคะ
คนเช่าก็บอกฉันก็เช่า
แล้วก็ดาวน์โหลดที่ชื่นชอบเพิ่มเติมเองได้ใน Play Store นะคะ
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของบ้านบอก ฉันก็เช่าคราวนี้ตามกฎหมายตามระเบียบปภเนี่ยคนที่จะได้
อันนี้ก็จะเป็นตัว ASP นะคะ
เลี้ยงแล้วก็เป็นมิตร ปรากฏว่าช่วงค่ำมีการ
พวก YouTube Google Map นะคะ เมื่อเราทำการล็อกอินเมลของเราเข้าไปนะคะ พวกข้อมูลการค้นหาสถานที่ต่างๆ ก็จะตามมาด้วยนะคะ แป้นพิมพ์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษคำสั่งเสียงใช้งานได้หมดนะคะรวดเร็วทันใจนะจ๊ะ YouTube ถ้าเมลเราสมัครพรีเมียมไว้มันก็จะอัพเป็นพรีเมียมตามนะคะ หน้าตาแอปก็จะเหมือนในโทรศัพท์เลย เร่งเสียงเบาเสียงนะคะ เปลี่ยนเพลงใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แบ่งสองหน้าจอก็ทำได้เหมือนกันนะคะสำหรับฟังก์ชันกล่อง CarPlay นะคะปึ๊บขนาดแบ่งสองจอก็เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนสถานที่ได้เหมือนเดิมค่ะรวดเร็วทันใจกดปุ๊บมาปั๊บนะจ๊ะปึ๊บปึ๊บโอเค ท่านใดนะคะ อยากสนใจอัปเกรดจอเดิมติดรถรุ่นใหม่ๆนะคะ ให้เป็นระบบ Android มีแอปพลิเคชันต่างๆ เล่นอิสระ แล้วก็ใช้งานได้ลื่นไหลแบบนี้ก็สอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะคะ ยิ่งใครมีรถหลายคันเป็นรถรุ่นใหม่ที่มี CarPlay มาเนี่ย ยิ่งคุ้มเลยนะคะ เพราะว่านำไปเสียบเล่นได้ทุกคันเลยจ้า ร้านเปิดยาวๆจนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่นะจ๊ะ อยากได้อะไรก่อนออกเดินทางก็แวะมาเติมกันได้เลยนะคะ ไปละจ้า สวัสดีจ้า